แต่ว่าต้องช่วยติดใบชาไง
อ๋อ
เออ คนที่ไม่ได้เล่นต้องช่วยติดใบชาไง ดังนั้นก็อาจจะต้องชุลมุนวุ่นวายกันบนเวทีนิดนึงนะครับ
โอเค งั้นเอาคู่แรกออกมาทางด้านหน้าก่อนจุงดังเชิญเลยจ้
อ่ะมา
ครับผม
า
ครับ
โอเคนะครับ
จ้าอืม
ติดใบชา
ยืนรอก่อนนะคะขออนุญาต
โอเคนะครับผมอ่ะ คู่แรก
ค่ะ
นะครับก็คือว่า คุณนะครับก็จะต้องอย่างที่บอกสองนาทีในการคลำหาใบชาให้มากที่สุดนะครับมีเวลาสามสิบวิตรงนี้สามารถช่วยกันติดใบชาไปได้เลยใคร
ครับ
ค่ะ
จะเป็นคนปิดตาดีจุงดังใครปิดตา <laughs> ไม่ได้ตกลงกันมาก่อน อ๋อโอเค
สี่คู่ก่อนใช่ไหมคะ
สี่สี่คู่พร้อมกันเลยเขาบอกสี่คู่พร้อมกันเลย
อ๋อสี่คู่เล่นพร้อมกันเลยโอเค
อ่ะ
อ่ะนั้นหนูขยับนิดนึงลูกค่ะ
ดังนั้น คนอื่นๆที่ยังไม่ได้เล่นก็เดี๋ยวช่วยกันติดใบชานะครับ
จ้า
คู่แรกอ่ะ
ปอนภูวินค่ะเอิร์ธมิกค่ะจิมมี่ซีค่ะเชิญทางด้านหน้าเลย
โอเคนะครับ
นะคะ คู่ของจุงดังใครจะเป็นคนปิดตา
ติดไปเยอะๆคนที่ไม่ได้ปิดตานะครับอ่ะ
ติดเลยติดเลย จ้าคนที่ไม่ได้ปิดตานะคะ
นะครับ
คนที่ไม่ปิดตาค่ะย้ำ
คนที่ไม่ปิดตา
ใช่ก็คือต้องแปะดังนะคะแปะภูวินนะคะแปะเอิร์ธนะคะแล้วก็แปะจิมมี่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
แปะไปเยอะๆแปะไปเยอะๆนะครับ
เยอะๆเลยลูกเยอะๆเลย
แน่นอนบอกว่าอย่างนี้ผมก็แปะใบเดียวก็พอสิเขาจะได้คะแนนน้อยๆแต่ว่าในรอบคุณก็อาจจะแปะคุณน้อยก็ได้ไงอาจจะไม่แปะเลยก็ได้ดังนั้นอ่ะแปะให้เยอะที่สุดหมดเวลาหมดเวลาแล้ว
ทำไมอ่ะ ถอยเลยค่ะเซตสองขึ้นเลยเซตสองขึ้นเลย
หมดหมดแล้วเหรอ
เซตสองค่ะเซตสองขึ้นบนชั้นสองเลยค่ะเชิญบนชั้นสองก่อนเลย
ยังไม่เริ่มเลย
อ่ะใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับเชิญชั้นสองนะครับ
ค่ะ จ้าเชิญชั้นสองเลยค่ะหนูเชิญชั้นสองเลยจ้ะหนูหนูจ๋าเชิญชั้นสองหนูจ๋าเชิญชั้นสองเลยจ้ะโอเคฉันเหมือนพี่เลี้ยงเด็กเลยนะคะวันนี้
พี่อ่ะพี่ โอเคค่อนข้างเยอะคนค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะอืม
เอาล่ะนะครับทุกคน ปิดตาอยู่นะครับคุณเวลาสองนาทีในการหาสติ๊กเกอร์ให้เจอนะครับที่เป็นใบชา
ค่ะ คุณไม่มีทางทราบด้วยว่าเขาติดไว้ที่บริเวณไหนนะคะ
เออ
อาจจะติดไว้ที่หัวหรือว่าไหล่หรือว่าตูดอ่ะหัวไหล่ตูดอ่ะหัวไหล่ตูดนะ
หัวไหล่ตูด หัวไหล่ตูดเอาตูดไหล่
ไหน
เดี๋ยวก่อนปอนเห็นปะเนี่ยทำไมปอนหยิบได้ทุกใบเลยอ่ะ จริงหรือเปล่า
แปะแปะดู
ดูกัน
ไม่แล้วมิกมิกคุณดูดิมิกตรวจเหมือนเคยทำงานอยู่สนามบินดอนเมืองอ่ะคุณไอ้ที่ไอ้ที่ผ่านเครื่องตรวจจับอ่ะดูดิเนี่ย
สี่ คุณพกอาวุธมาหรือเปล่า
คุณตรวจจับ
ไม่มีพิรุธเลยไม่มีพิรุธ
หนูเอาเอา
เดี๋ยว
เลย
เอาออกมานิดนึงหนูจอยออกมานิดนึงลูกหนูหันข้างดีกว่าหนูหันข้าง
เท่เพื่อนไข่เท่มีไข่เท่
เออเออ
โอเค
ยังยังยังมีอยู่มีอยู่ เออเออเออ
ยี่สิบวินาทีสุดท้าย
เออตรงไหนตรงไหนบนล่างล่างบนซ้ายขวาซ้ายขวาล่างบน
สิบวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
เจอไหม
โอ้ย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  โอ๊ยตรงไหนคะนับถอยหลังเลยคุณเลโอ
อ่ะ สองหนึ่งหมดเวลาโอเคอ่ะเดี๋ยวไปนับใบชา
จ้า หยุดเลยนะคะหยุดเลยค่ะขออนุญาตค่ะคุณคุณจูงคุณถอยมาตรงนี้นิดนึงหมดเวลาแล้วค่ะคุณขา
นะครับ นะครับ
คุณหยุดอันนี้นับไหมไม่นับเนาะ
อะไรเปิดเปิดตาได้แล้วครับเปิดตาได้แล้วเปิดตาได้แล้ว
ทุกคนเปิดตาหมดได้เลยค่ะ
โอเคนะครับ
แกหนึ่งใบมันคือเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่หนึ่งใบ
โอเคพร้อมนะคะเอาเป็นคุณจุงก่อนเนาะ
อ่ะ จุงดังได้กี่ใบครับใบชา
จุงนะคะหนึ่งนะคะ
คนต้องมานั่งรอ
ใบนี้ให้นะคะใบนี้ให้นะคะ
ใช่
ให้ไหมฮะ
คิว ซี
สาม
โอเคสามครับ
ผ่านมอกเรียบร้อยนะคะ
ใบนี้ครับให้ไหมฮะ
ใบนี้ให้ค่ะให้สี่
ให้สี่สี่ครับ
สี่
ค่ะ
ใบนี้ผ่านไหมครับ
อันนี้อ่ะห้า
อ่า
โอเค
ห้าอันนี้ห้าได้อันนี้
ห้าแล้วอันนี้อ่ะอันนี้ลงกับอันนี้ได้ไหม
ไม่อันนี้ไม่
อันนี้ใบโบโบ
นี่
ไม่ใช่
ใบชา
อันนี้อันนี้ได้ไหมคะท่าน
ไม่ใช่ ได้ไหมครับอันนี้
ให้ไหมคะให้เป็นคนญี่ปุ่นเหรอคะเนี่ย
ใช่
ให้ไหม
ให้ไหมครับ
งั้นเป็นหกใบค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
อ่าค่ะดอนเมืองสนามบินดอนเมืองต้องรับต้อนรับคุณเขาทำงานแล้วนะคะคุณตรวจจับได้ดีมาก
โอเค นะครับอ่ะทีมที่สี่ได้ไปทั้งหมดกี่ใบครับอ่ะหนึ่งสองสาม
ผมหนึ่งสองสามสี่
สี่ใบ
อ่า
แสดงว่าเราได้ผู้ชนะจากรอบนี้
นั่นก็คือ
ผู้ที่เด็ดใบชาได้มากที่สุดคือใครเอิร์ธมิกป่ะ
เอิร์ธมิกค่ะ
เอิร์ธมิก
ก็
เดี๋ยวเข้าไปชิงเดี๋ยวเข้าไปชิง
จ้า โอเคอันนี้ตัวแทนจากสนามบินดอนเมืองเดี๋ยวคุณดูตัวแทนจากสนามบินสุวรรณภูมิทางด้านหลัง
อ่าได้สิ
ตรวจจับสุดๆเลยนะ
โอเคครับ
โอเคอ่ะ
คะ ค่ะสลับที่กันเลยค่ะด้านหน้ามาทางด้านหลังด้านหลังมาทางด้านหน้าได้เลยค่ะ
สลับที่ครับ โอเคนะครับ
อ่ะเรามาถามกันก่อนว่าใครจะปิดตานะคะในคู่ของ Force Book นะคะใครเอ่ย
ใครปิดตาครับฟอร์ดบุ๊ก
ผมจ้ะ
บุ๊กปิดอ่าใครนะ
ขอติดตาม
ฟอร์ดปิดตา
ฟอร์สปิดตาค่ะเจมส์โฟร์
เจมส์โฟร์เจมส์โฟร์ใครปิดตา
เจมส์ปิดตา
พี่เจปิดตา
ค่ะ
ผมณนนท์
โอมณนนท์
ณนนท์ปิดตา
ณนนท์ปิดตา
เขาตังปิดครับ
เขาตาปิดตานี่นะครับ
เข้าตังปิด ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับผมแปะใบชาลงไป
แปะไว้ที่คนที่ไม่ได้ปิดตานะคะ
บนร่างกาย ใช่
เราจะได้คลำได้ถูกต้องนะคะมีเวลาสามสิบวินะคะแปะมากสุดได้เป็นล้าน
โอ แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
กลับที่เดิมเลยค่ะทุกท่าน
กลับที่ กลับ
ที่เหลือกลับที่เดิมเลยค่ะ
กลับที่
ที่เดิม โอ้แล้วซีกันอีก
ข้างหลังเยอะมากข้างหลังเยอะมากเอิร์ธข้างหลังเยอะมาก
ไปจ้าไปจ้าเอาเลยทุกคนมีแต่ใบชาคุณภาพทั้งนั้นค่ะคุณขาเก็บใบไหนก็ได้เหมือนกันค่ะเอาไปลงขวดโออิชิของเราเลยนะคะด้านหน้าด้านใน
ครับ ยี่สิบวินาทีครับยี่สิบวินาที
เหลือยี่สิบหรือผ่านไปยี่สิบคน
เหลือยี่สิบนะฮะ
เหลือยี่สิบค่ะ
หน้าเยอะอยู่เยอะอยู่
เหลือเยอะเหลือเยอะอยู่
โอเค กองเชียร์บนบนบน
โอ้โห
จบแล้วจบแล้ว
หน้าบนหน้าบนหน้า
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลายกมือครับยกมือ
บนหน้า อุ้ยหมดเวลาค่ะไหนคะคุณขา
หมดเวลาเก่งมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมานับใบชาพี่เอิร์ธเปิดตาได้ละเอาเอาเอาให้พี่มิกทำเดี๋ยว
โอเค
โอเคอ่ะ
อ่ะณนนท์มาเดี๋ยวฉันจะรับของณนนท์นะคะ
ทีมทีมติดใบชาคือทำงานหนักมากนะครับโอเคอะไร
มาใช่
อันนี้คือ
มันแน่นเหรอจ๊ะ
อะไร
มันมีสายรูดไงสายรูดมีสายรูดข้างหลัง
ฝั่งเอิร์ธมิกยังเออเปิดตาไม่ได้นะครับรูดยังไงเหรอแป๊บนึงนะอะไรนะเออ
ตัดเลยเหรอพี่
อ๋อไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวให้ทีมงานทำให้นะครับอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวผมนับใบชานะครับหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะสามโหเยอะมากเดี๋ยวสี่ห้า
หกครับ
หก
แปด สิบสี่ครับ
สี่หมดแล้วหมดแล้วคู่นั้นทำได้เท่าไหร่ครับ
อย่ากวนสมาธิค่ะ
แสดงว่าเยอะมากนะโอ้โห
เฮ้ยเกิน
ว้าว
นี่
เยอะเกิน
โหดเกิน
คุณค่ะ
คุณนะ
โหด
ค่ะ
เปิดโรงงานโออิชิเหรอฮะ
<laughs> ทำไปได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบค่ะ
ฝั่งเอิร์ธมิกฝั่งเอิร์ธมิกทำไปได้สิบสี่ใบ
อ่าถือว่าเฉียดฉิวเฉียดฉิว
เย้
ครึ่ง
หรือเปล่า
ไม่เฉียดนะ
ไม่เลย
ผ่าน
ไม่ฉิวด้วย
โอเค
ใกล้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 
ค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้น
นะ
ครับ
คู่ของผู้ที่ชนะนะคะ คือโอมณนนท์ค่ะ
เย้นะครับผมอ่ะรางวัลสำหรับผู้ผู้ชนะนะครับ
ค่ะ
รับมอบไปเลยนะฮะความภูมิใจ
ขอบคุณครับ
ความภูมิใจ
ทุกคนพูดพร้อมกัน เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยม
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
เยี่ยมจริง
จริง
นี
เยี่ยมจริง
่
ไม่เคยได้รับความรู้สึกนี้มาก่อนเลย
ๆทำไมฮะ
เหมือนเราเหมือนเราได้เก็บใบชาคุณภาพดีลงในขวดโออิชิ
อ่า
ใช่
ครับ
มอบสู่ผู้บริโภคทุกท่าน
ครับ ซึ่งใบชาทุกใบเราคัด
เออ
ค่ะ
สรรด้วยความพิถีพิถันและมีแต่คุณภาพเท่านั้นนะครับ
นี่ นี่แล้วก็มีสารที่ดีต่อร่างกายมากมาย
เออ
โดยเฉพาะคาเทชิน
ครับผม
เออมีประโยชน์จริงๆ
นี่และทุกท่านก็ได้ชิมไปแล้วในม็อกเทลที่ผสมโออิชิ green tea honey lemon
อ่า
นี่
นะครับอ่ะโอเคเกมแรกผ่านไปนะครับยังไม่หมดครับมาลุยกันต่อกับเกมที่สองเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
เกมที่สองนะครับไม่ใช่เฉพาะศิลปินนะครับที่จะได้เล่นนะครับ ผู้โชคดีที่วันนี้มากัน ยี่สิบ ท่านเนี่ยมีโอกาสเล่นเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะวิธีการเล่นครับคุณก๊อตจิครับ
ค่ะ ค่ะเกมนะคะเกมชื่อว่าใบ้คำเงียบค่ะกติกานะคะเราจะแบ่งศิลปินนะคะออกเป็นสี่รอบนะคะในคราวนี้รอบละสองคู่นะคะและขออนุญาตค่ะจับฉลากเลือกผู้โชคดีขึ้นมาเล่นรอบละห้าคนนะคะในรอบที่หนึ่งค่ะขอเป็นจุงดังแล้วก็โอมณนนท์นะคะเดี๋ยวไปทีละรอบกันละกันเนาะจุงดังกับโอมณนนท์นะคะในรอบแรกนะคะแต่ละรอบค่ะผู้โชคดีแล้วก็ศิลปินนะคะจะต้องยืนเรียงกันแล้วก็ทำการใบ้คำโดยที่มันจะยืนเรียงกันแล้วก็หันหน้าไปทางเดียวกันสมมติแบบนี้นะคะสมมติแบบนี้คุณเห็นแล้วว่าเป็นคำอะไรคุณหันมาใบ้ให้ดิฉันตึ๊ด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 โอเคคุณหันหลังกลับดิฉันใบ้กลับตรงนี้ตุ๊ดตึ๊ด
ครับ
game zone ใช่ไหมคะใครพูด game zone ค่อนข้างมีอายุแล้วนะคะเพราะว่า
ครับผมคนพูดคนแรกก็คือคุณนะ
แบบนี้ใบ้ต่อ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 กันไปนะคะแล้วก็คนสุดท้ายต้องทายให้ถูกนะคะว่าเป็นคำว่าอะไร
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีหมวดให้เราจะมีหมวดให้นะครับอ่ะมานะฮะรอบแรกเลยดีกว่านะครับจุงดังโอมณนนท์ครับ
เชิญเลยจ้าจุงดังโอมณนนท์ค่ะ
จับผู้โชคดีออกมา
เย้
ห้าคนอ่ะช่วยกันจับ
ที่เหลือยืนรอก่อนนะคะยืนรอรอรอทางด้านหลังเลยนะคะเด็กๆ
ห้าคนห้าคน โอ้โห mini heart แล้ว mini heart ซะแล้วอ่ะ
ห้าคนค่ะ
สามครบยัง
เท่าไหร่คะ
มีใครยังไม่ได้จับพี่ดัง
มาขออนุญาตประกาศเลยณนนท์ค่ะหมายเลขแรกนะคะหมายเลขสิบสองค่ะ
หมายเลข สิบสองครับมาเลยผู้โชคดีครับ
เชิญเลยค่ะ
พี่จุงครับ
สิบครับ
หมายเลขสิบครับ